เอาละค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับทิพรสโอ้โหนะคะที่จังหวัดนครราชสีมานั่นเองนะคะเขาบอกว่าแถวนี้มีร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยค่ะ ที่คุณไม่ควรพลาดเลยนะคะ เราอยู่กันที่ด้านหน้าร้านของเขาแล้วนะคะ กับร้านชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนค่ะ ใครที่อยากมาทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆนะ บอกเลยว่าคุณจะต้องแวะมาร้านนี้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่ๆเจ้าของร้านเขาด้านในดีกว่าว่ามีเมนูอะไรมาให้เราชิมกันบ้างนะคะ ตามเข้าไปด้านในเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะ อยู่กันที่ก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนเดี๋ยวเราเดินเข้าไปคุยกับพี่ๆเขาด้านในดีกว่าตามมาเลยค่ะ โอ้โห นี่เลย ว้าว มีกาแฟด้วยคุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่คะโอ้โหชื่ออะไรคะ
ชื่อเล่นชื่อดาเนาะอ๋อ
ชื่อ คุณแม่ดานะคะก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนแม่ดาจ๋าเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วเอ่ยนานหรือยังคะ
โอ้น่าจะแบบร่วมเกือบ20 ปีแล้วนะคะตั้งแต่ออกงานมาก็ทำ
โอ้โหตั้ง20 ปีเลยนะแม
ใช่ใช่ใช่
่ โอ้ตั้งแต่สาวๆเลย ตอนนี้ก็ยังสาวอยู่
สาวค่ะสาวมาก
สาวด้วยสวยด้วยนะคะแม่ดาจ๋าก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนถ้าเกิดว่ามาร้านนี้เมนูอะไรที่แบบเราต้องสั่งเลยไม่งั้นเหมือนมาไม่ถึงร้านนี้เลยแม่
เออขอบคุณค่ะ อ๋อต้องเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่แหละเป็นชูโรงของที่นี่เพราะว่า วัตถุดิบที่เราใช้นี่คือทุกอย่างต้องคุณภาพคือใช้สูตรหนึ่งในการทำน้ำซุปแล้วก็พวกเครื่องปรุงนี่เราก็ใช้ทิพรสนี่จริงๆแล้วอะ แม่ใช้ตั้งแต่ตอนออกมาจาก เปิดร้านครั้งแรกเพราะว่าตอนแรกอะเราทำเพราะว่าเราอยากประหยัดต้นทุนเนาะ
ค่ะ
เราก็ใช้น้ำปลาที่ถูกหน่อยเอามาวางทีนี้ลูกค้ามาทานแล้วบอกก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยอร่อยอร่อยนะแต่เสียอย่างเดียวใช้น้ำปลาไม่อร่อย
อ่า
เขาก็เลยแนะนำมาทิพรสเราก็ว่าเอ๊ะเราว่า เอ๊ะจริงเหรอเราก็เลยไปลองซื้อมาใช้ครั้งแรกเออมันใช่จริงเนี่ยมันทำให้ลูกค้าเรายอดเราเพิ่มขึ้นแล้วดูเวลาวางตรงโต๊ะอะดูคุณภาพดูร้านเราพรีเมียมขึ้น
ค่ะ อ่า
จากร้านเล็กๆอะค่ะจากที่เราทำตรงนี้ก็คือเป็นที่ร้านที่เราทำครั้งแรกมีแค่4โต๊ะเล็กๆทีนี้พอเราทำเราก็ได้ประสบการณ์จากลูกค้าบ้างแล้วก็
ค่ะ
เราเลือกคัดสรรคุณภาพสินค้าแล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ เราก็เลยทำให้เราแบบพัฒนาแล้วก็ทำให้ลูกค้าแล้วก็อยู่ยืนยาวจนถึงตอนนี้
อ่าโอ้โหสุดยอดปรบมือให้แม่หน่อยน่ารักมากเลยนะคะใช้ทิพรสของเรามาแบบยาวนานเนอะแม่เนาะ
อ่า ไม่เคยเปลี่ยนใจเลยค่ะใช้จริงๆ
อ่า
ไม่ได้หน้าม้าหรืออะไรนะคะไม่ใช่ว่าน้องเขามาแล้วเรามาใช้อันนี้เรื่องสัตว์จริงเลยคือเราใช้ทิพรสตลอดดูจากบิลที่เราซื้อของก็ได้ค่ะ
โอ้โห น่ารักมากเดี๋ยวไปขนมาให้แม่10 ลังที่พรส
โอ้
อ่ะนะคะสุดยอดมากคุณแม่ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเรียกว่าทิพรสของเราเนาะก็เพิ่มความอร่อยให้กับเมนูก๋วยเตี๋ยวนะคะแล้วถ้าเกิดมาก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนเนาะเขาก็จะมีเมนูแบบว่าต้มยำนะ
ค่ะเย็นตาโฟ
น้ำใส มีอะไรอีกแม่
มีเย็นตาโฟก็ขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะเย็นตาโฟต้มยำ
อ่า เย็นตาโฟต้มยำก็อร่อย
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆค่ะใครที่ฟังไปแล้วเนาะนะคะว่าเขาคัดสรรแต่วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะอย่างน้ำปลาทิพรสของเรานะคะอยากจะมาลองชิมอยากจะมาลองทานแม่ดาจ๋าบอกพิกัดเขาหน่อยเอาแบบคร่าวๆว่ามาตรงไหนอะไรยังไงนะคะแล้วก็ร้านเปิดปิดวันไหนกี่โมงบ้างเอ่ยคะ
ร้านเราก็จะเปิดเช้าหน่อยเนาะ6:30ก็เริ่มรับประทานได้แล้วก็7 โมงนี่กำลังดีเนาะแล้วก็ทางมานี่ก็มาง่ายมากคือมาทางบายพาสก็ ยูเทิร์นตรงโฮมโปรแล้วก็เข้ามาก็จะมีซอยเข้ามาก็เข้ามาประมาณ100 กว่าเมตรก็ถึงอยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็ถ้าคนในเมืองมาก็มาทาง โรงแรมสีมาธานีก็จะมีทาง ถนนมุขมนตรีแล้วติดถนนเลยแล้วก็ขับมาประมาณ500
ค่ะ
เมตร
อ่า
600 เมตรก็ถึงอะค่ะ
ก็ถึงแล้วเจอยืนสวยๆอยู่หน้าร้านเนาะแม่ตรงนี้เลยแวะมาได้เลยนะคะมีปิดวันไหนบ้างไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ ปิดวันเหนื่อยค่ะแต่ไม่ค่อยเหนื่อย
วันเหนื่อยไม่ค่อยเหนื่อย
ไม่ค่อยเหนื่อย
ปกติรับตังค์อย่างเดียวเลย <laughs> ถ้ารับตังค์เยอะก็ไม่ค่อยเหนื่อย
<laughs> ใช่ สงสารลูกค้าเดี๋ยวมาเกอร์
<laughs> อ่า
ตอนกลางวันนะคะลูกค้า พนักงานเขาเวลาจำกัดเนาะเราก็ต้องรีบทำแล้วก็ถ้าปิดน่ะลูกค้าเขามาเกอร์เขาก็จะเสียเวลาเขาเราก็ไม่ค่อยปิด
อ่า
แต่ว่าเราก็รับจัดสถานออกนอกสถานที่พวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รับปกติเหมือนกันค่ะ
อื ม มีรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่ด้วยนะคะฝากเบอร์ติดต่อหน่อยจากคุณแม่
เบอร์ตอนนี้ก็ 0850152030 นะคะคุณดาค่ะ
นี่โทรมาหาได้ห้ามโทรมาจีบนะ
ค่ะ โอ้จีบไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าสงสารคนจีบ
<laughs> อ่ะโอเคใครที่อยากจะมารับประทานความอร่อยแบบนี้นะคะแวะมานะคุณขาถ้าเกิดว่ามาเที่ยวจังหวัดนครราชสีมาพลาดไม่ได้ค่ะชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนมาเจอกับแม่ดาได้วันนี้ขอบคุณแม่ดามากๆเลยนะคะ แม่ดาบ๊ายบายให้กล้องหน่อยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดี ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ตอนนี้กลับมาอยู่กับเบลอีกเช่นเคยนะคะกับทิพรสนะคะอยู่กันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะนี่เลยนะคะชื่อร้านก็คือก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนค่ะให้บรรยากาศแบบนั่งชิลๆในสวนสบายเย็นมากๆเลยนะคะร้านนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นร้านดังมากๆนะคะในจังหวัดนครราชสีมาค่ะเพราะว่านะคะเมื่อสักครู่แอบไปคุยกับแม่ดามานะคะแม่เขาบอกเลยว่าร้านนี้คัดสรรแต่วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะลูกค้าเนี่ยจะได้ทานแบบอร่อยอร่อยแล้วก็ลงตัวที่สำคัญร้านนี้เขาใช้น้ำปลาตาทิพรสด้วยนะคะเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูก๋วยเตี๋ยวค่ะแล้วก็ที่ร้านนะคะเขาจะมีหลากหลายเมนูเลยใครที่เป็นสายก๋วยเตี๋ยวนะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะโดยเฉพาะนี่ค่ะเป็นเมนูเส้นของเราชามใหญ่ๆตรงหน้าแบบนี้เลยนะคะก็คือเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำคุณผู้ชมดูเส้นนี่โอ้โหหนึบหนับมากๆเลยนะคะน่าทานมากๆนะคะแล้วก็ตัวน้ำของเขาเนี่ยแค่นั่งตรงนี้บอกเลยนะว่าน้ำเนี่ยมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะใครชื่นชอบนะไม่ว่าจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็มีน้ำใสเขาก็มีนะหรือว่าจะเป็นตัวเย็นตาโฟต้มยำนะคะแม่ดาเขาก็บอกอร่อยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาก็สามารถสั่งเมนูก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะหลากหลายเมนูเลยค่ะแล้วก็จะมีนี่ค่ะโอ้โหตอนนี้กลืนน้ำลายแล้วเพราะว่าน่าทานมากๆนะเมนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีไม่แพ้กันค่ะขนมจีบหมูคุณผู้ชมค่ะดูนี่โอ้โห หมูแบบชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะอร่อยลงตัวมากๆใครชื่นชอบนะเมนูขนมจีบหมูที่แป้งบางนะคะแล้วก็เนื้อหมูด้านในเนี่ยมีความแน่นมากๆเนื้อหมูด้านในเขาจะมีการปรุงมาด้วยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยอร่อยแน่นอนนะคะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งเมนูนะคะที่เป็นเมนูทอดด้านนี้ด้วยอร่อยเหมือนกันนะคะเมื่อสักครู่ไปดูเขาทอดมาคือใช้น้ำมันที่ใหม่นะคะเพราะว่าตัวนี้ต้องกรอบเนาะกรอบนอกนุ่มในนะคะใครที่ชื่นชอบเมนูของทอดก็แวะมาได้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเบลจะขออนุญาตนะคะมาเติมความอร่อยให้เมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำชามนี้ด้วยน้ำปลาแท้ตาทิพรสค่ะเพราะว่าแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแล้วนะคะนี่เลยนะคะขออนุญาตเติมลงไปเลยนะคะซึ่งตัวน้ำปลาของเราเนี่ยนะคะที่ร้านนี้เขาก็ใช้ด้วยแล้วก็ใช้มานานแล้วนะแม่เขาบอกเลยนะคะว่าเลือกแต่วัตถุดิบที่ดีแล้วก็มีคุณภาพให้กับลูกค้านะคะเติมความอร่อยให้กับเมนูก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะคะวันนี้จะมาขอเติมความเปรี้ยวนะคะอีกหนึ่งตัวของเราเลยค่ะก็คือน้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราทิพรสนั่นเองค่ะใสสะอาดปลอดภัยนะคะสามารถทานได้เลยไม่ต้องกลัวท้องเสียด้วยนะคะกระบวนการผลิตจากธรรมชาติเลยนะคะเราจะขอเติมความเปรี้ยวนะคะเติมลงไปในก๋วยเตี๋ยวชามนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาเที่ยวนะคะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนค่ะเดี๋ยวเบลขอไปชิมให้หมดชามก่อนนะทุกคนค่ะ อย่าลืมมากันนะคะ โอ้โห เมื่อสักครู่นะคะต้องบอกว่าเข้าไปชิมมาแล้วคุณผู้ชมค่ะใครที่ชื่นชอบเมนูก๋วยเตี๋ยวแบบอร่อยอร่อยค่ะ น้ำซุปเข้มข้นแล้วก็มีความหอมลงตัวกลมกล่อมมากๆ คุณจะต้องแวะมาร้านนี้เลยนะคะ ที่สำคัญเขาใช้น้ำปลาแท้ตาทิพรสเพราะว่าแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเขามีตัวของน้ำส้มสายชูกลั่น 5%ตาทิพรสด้วยฝากไว้ด้วยนะคะ สามารถใช้ปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะใสสะอาดปลอดภัยนะคะ ต้องน้ำส้มสายชูกลั่น 5%ตาทิพรสค่ะทริปหน้าพวกเราจะไปสนุกสนานแบบนี้ ปักหมุดร้านเด็ดร้านอร่อยแบบนี้ที่จังหวัดไหนรอติดตามกันได้เลยทริปนี้ลากันไปก่อนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ทิพรส